เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับบิ๊กวิน slot กันอีกครั้งหนึ่งนะมาเรามาเล่นเกมนี้เลย Ninja and Samurai Ninja vs Samurai นะคุณผู้ชมนะการต่อสู้ของนินจากับซามูไรเด้อ มาวันนี้เรามีทุนมา 10K เราจะมาเล่นเกมนี้เลยฮะ bet 100เปิดเทอร์โบ 1,000 หมุนลุย ลุยยาวๆเกมนี้ scatter 3ตัวนะคุณผู้ชมอ๋อแค่ขี้มูกแป๊บ เว้ยได้คูณ5ว่ะ ได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ด้วย เข้า free game เร็วเข้า free game เร็วมากจะไม่จ่ายเกมสตรีมอย่างเงี้ย มา อู้แล้วเป็นซามูไรเยอะด้วยเอ๊ะก็ดีนะซามูไรเยอะก็ดีนะ พันไป พันอีกที แถวสองแถวสองแถวสองโอ้แถวสาม มันไม่ได้ใช้เดี๋ยวมันได้ใช้ซามูไรมา600อะ มาแถวสองแถวสาม สองสอง โอ้โหแถวหนึ่ง การันตีได้ใช้ครับแต่จะเป็นตัวอะไรก็ไม่แพงหรอกคุณผู้ชม ไม่ได้แพงนะ โอ้โหไปแถวสี่ อุ้ย มันต้อง3ตัว2 3 4อะได้ไหม เอา2มาโอ้โหมาตัวเดียวฮัลโหล มาฮะฟิวเจอร์นินจาเป็นตัวคูณนะคุณผู้ชมคูณ3มา ไม่จ่ายครับ มันจะสู้กันตอนไหนเนี่ยมันอยากผมต้องให้มันสู้กันอะ แล้วมันถึงแบบมันจะเป็นวายแล้วก็จะเป็นตัวคูณ โอ้ย สู้กันหน่อยเพื่อนชิงชับชิงชับหน่อย จบแล้วดูจากสภาพ หนักหน่วงว่ะ ศึกฟิวเจอร์นินจานี่จะไม่ค่อยดีนะ ต้องเป็นซามูไร อุ้ยว่าไม่ได้เพื่อน ได้ไป1,000ครับ ผมล่างไหมไม่รวมว่ะ โอ้ย โอ้โหลึกไป จะใช้ยังไงล่ะ เหลี่ยม เหลี่ยมอีกแล้ว โอ้ย หมุนได้4ทีเข้า free game นะแต่ไม่ยอมจ่ายนะเหลี่ยม เหลี่ยมจัด เล่น bet 200เลยครับไป แต่นี่เมื่อมันเหลี่ยมกับเราเราต้องปรับ bet ขึ้นนะคุณผู้ชม ดูว่ามันจะเข้าอีกรอบไหม ยังไม่มี future อยู่ข้างนอกเลยนะนี่ไง เห็นไหมนี่คือ future ข้างนอกมัน มาคูณ5อุ้ยอันนี้สวย อันนี้สวย เยี่ยมแมวมากคุณผู้ชม ร้อยครับเรียบร้อยผมพูดเลยเรียบร้อย ไปกันต่ออุ้ยได้เข้า free game ตอนไหนเนี่ย จริงปะเนี่ย แล้วโอ้โหซามูไรเยอะเยอะโอเค ผมชอบนะผมชอบซามูไรเยอะๆนะคุณผู้ชม อย่างน้อยมันมีโอกาสที่จะได้ลุ้นว่ามันจะจ่ายหรือไม่จ่ายแต่ถ้าเป็นแบบไอ้ฟิวเจอร์นินจามันแค่ตัวคูณอ่ะ มันก็มีโอกาสที่มันจะไม่จ่ายเราเลยก็ได้นะ แต่ทางที่ดีมันต้องสู้กัน มันต้องแบบชงเคงชงเคงใส่กัน โอ้โห คูณ3มาวะ720อู้คูณ5สวย แต่โอ้โหจ่ายถูกอะคุณผู้ชม มันต้องสู้กันน่ะ มันจะมี feature หนึ่งที่มันสู้กันน่ะ มันไม่สู้กันสักหน่อยวะ โอ้ไม่ได้ใช้ฮัลโหล มันไม่ยอมสู้กันอะเพราะอะไรวะ มันไม่บาดหมางกันบ้างเหรอ ถามจริง มาแถวสอง แถวสอง โอ้ยมันได้แค่2ตัวอะไรของมันวะ มันก็กำไรแหละคุณผู้ชม แต่มันกำไรไม่ได้อย่างใน free game อะ คุณผู้ชมเข้าใจผมใช่ไหม ใน free game มันไม่ยอมจ่ายอะ มันเป็นอะไรของมันวะ bet 500เลยยึดไปมาดิ แม่งรู้ไปเลย ว่าใครของจริง ถ้าใน feature มันไม่จ่ายอะ มันก็ไม่รู้จะทำอะไรเพื่ออะไรอะ มาอีกรอบนึง ขอดีๆหน่อยเพื่อน โอ้อะไรกับกูเนี่ย กำไรอะ กำไรอยู่ไหน แถวสอง โอ้โห ไม่ฟันอีก โอ้ย คือผมว่าต้องรอให้มันสู้กันไว้คุณผู้ชม เราต้องรอให้มันสู้กัน ถ้ามันสู้กันมันจะได้ตัวคูณไง มันจะดีไง มันจะเก่งไง ตอนนี้มึงด่อยมากเลย มึงรู้ตัวปะเนี่ย แถวสอง มึงฟันอยู่แค่นี้ไม่ต้องฟันก็ได้ไหม โอ้โห โอ้ สุดจะทน โอ้ย มันสิ่งที่เราต้องการจะไม่ได้แล้วล่ะคุณผู้ชม โอ้คูณ5ว่ะ625สู้โอ้โหไม่สู้กันอีก โอ้โหเพื่อน โอ้โห เปิดขาย500มีใครให้ได้แย่กว่านี้ไหม ถามจริง เหนื่อยใจว่ะ คูณ5แล้วไงเพื่อน โอ้โห จบ จบ เนี่ยกำไรที่คุณผู้ชมเห็นนะไม่ได้มาจากการเล่นฟรีเกมเลยนะมาจากการแตกนอกอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้เลยคุณผู้ชมกำไรจากข้างนอกดีนะโอเคครับถ้าหากก็ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ